สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ทักทายนะคะ ทักทายกันนะคะ มีการแต่งหน้าด้วยนะคะ แต่งหน้าด้วยนะคะ เอาหน้าเข้ากล้องนะคะ ยืนยันตัวตนนะคะ สวยสมวัยเนาะเพื่อนๆ สวยสมวัย ไม่ต้องยืนให้สูง ไม่ต้องยืนให้เด่น ขอให้ยืนให้เป็น แค่ไม่ล้มก็พอ ในวันที่เราสุดท้อ เสริมสวย เสริมสวยนะเพื่อนๆ กับน้องไอซ์นะ กับน้องไอซ์นะคะ โอ้ น้ำทิพย์ น้ำทิพย์ น้ำ รถส่งน้ำ เอาหน้าเข้ากล้อง ยืนยันตัวตน วันที่เราสุดท้อ เติมด้วย ลิปสติก จะได้มีสีสัน